ต้องขึ้นรถเลยปิดประตูเดี๋ยวเขาจะลักเอา ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์ขนา อาจารย์สัน อาจารย์ปอครับ แล้วก็นี่ อาจารย์ ยะมาสเตอร์ดีไซน์ เน็ตบ่ไปวะมีคนเบิ่งเลย เราก็อยากเช็คนิดกันนะครับ <laughs> ยังอีกบึกนี่ มากมา
เก็บก่อน
เก็บเก็บสายสายสายอันนี้เขาสองอันนี้เด้อ
สายชาติเนี่ยบ่ครับ
แม่สองอันเด้อ ตอนนี้สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์ขนอครับอาจารย์สัน แสงทองฟินแลนด์นะครับผม เนี่ยอาจารย์ปอสิบสามห้วยผ่าผ่าเสด็จหนูตัวนี้
ไปในรถบ่ครับ
ไว้รถให้หมูเนี่ยเอาหนึ่งน้ำเด้อ
เปิดธรรมชาติ
ตอนนี้เฮามาเบิ่งทีมงานเฮากำลังตอนนี้นี่ครับอาจารย์ยะมาสเตอร์ดีไซน์ ครับ
คนเขามาเบิ่งหรอครับ
ผมมาเบิ่งนะครับเพราะว่าบางหันโมมีเน็ตครับผม ตอนนี้เขาอยู่ใส่อาจารย์ยามาสเตอร์ดีไซน์
พระบิดา
อยู่กับพระบิดา ที่ได้ยินเสียงออดออดแอดแอดนี่มวนยังไงมวนว่าเสียงอันอันอ่าอันยังไงมวนเสียงอัน อันยังไงอันที่ว่าอันก็อัน อ่า ออดแอดออดแอดออดแอด
ไปมาที่นี่
เอ้า ไปพาไปเบิ่งทีมงานเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานครับพี่น้อง นี่ครับอาจารย์นักดนตรีเฮากำลังเฮ็ดเวียกครับมื้อนี้รถ อาจจะติดลมแน่อาจจะค่ำแน่ครับผม ค่ำคู่มือครับ มันก็จะค่ำตัวเนาะบ่ค่ำสิ <laughs> มันก็จะค่ำในตัวเนาะเนาะ มาเบิ่งอาจารย์นักดนตรี สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับไอ้ไก่ครับ ภูเก็ตหรอครับโอ้ยอย่าไปภูเก็ตเด้ ครับ เบิ่งอาจารย์นักดนตรีกำลังเฮ็ดหยังน้อ ครับผม โอ้ยกทัดขึ้นกูเบิดข่อยนะ ครับนี่ครับอาจารย์นักดนตรีครับ เพชรนอนน้อยแต่นอนนะ <laughs> นอนนะเนาะ สตาร์ทคือปั้นได้แบตเตอรี่เบิดแล้ว โอ้สายลำโพงครับอาจารย์มือซักครับอาจารย์มือซัก ซักเจ้าซักหมอแค้นเจ้าซักซักเจ้าซักไอ้เจ้าซัก นี่ครับ ใครว่าสูงเย็งหนาว มีเสือบ่ครับผม มีเสือบ่เพชร <laughs> นี่ครับทีมงานเขากำลังขนเสื้อผ้านะครับตอนนี้ขณะนี้กำลังตั้ง ระบบการแสดงนะครับก็ดีสารเพชรแพรของเรา นะครับเครื่องดื่มโสมโอที ครับ ถือมานี่หลายหลังแล้วยังไม่ได้กินเลยฮ่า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 นี่ครับทีมงานเขากำลัง หอบเสื้อผ้า ด้านหลังเวทีเฮากะ ทางขึ้นบันไดตึกเทิงกะสิแล้วกันแล้วครับผม ครับ หลังจากทีมงานเขาพักผ่อนย่อนหำโอ้ย่อน กันครับสวัสดีครับป้าอำนาจครับผมมาแล้วครับมาแล้วครับป้าอำนาจสวัสดีครับผม <laughs> จ้าเอ๋สวัสดีครับคุณแม่ครับ <laughs> คุณแม่สบายหูว่าผมมาอยู่หลายมือ
โอ้ยสบายหูยังมามื้อนี้ก็สิโอนอัวอีกละ
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่หมดไปอ่ะต้องมีสักอย่างไม่ สบายดีบ่คุณแม่
สบายดีเลย
แต่ผมอยู่สบายหูบ่ครับ
เออสบายหูมามื้อนี้ก็สิอยากไล่อีกละ
ผมน่ะดีใจว่าผมนึกว่าคุณแม่คิดฮอดผมในนี้ <laughs>
ก็สิโอนอัวอีกละมื้อนี้
ม่วนบ่คุณแม่ครับ
โอ้ยมันม่วนอยู่แต่ว่าลางเทื่อมันก็โอนอัวโพด
แม่บอกครับ
เออ
ต้องลดเสียงลงอีกหน่อยหนึ่งบ่ครับอ่าเดี๋ยวอันลดเครื่องปั้นลงเลยนะครับจะลอยโลกกับพ่อ
แม่น
<laughs> จะลอยโลครับ มันยังสมศักดิ์ศรีหมอลำขนาดใหญ่นะครับคุณแม่
เอาพอดีพอดี
ครับผมครับคุณแม่เราบอกพอดีผมจะคอยนะครับเด้อไปบอกผมเล่งเสียงบ่อยเลยตำรวจจับ <laughs>
เปิดแห้งคักกับบ่ได้เดี๋ยวตำรวจมา
ครับ เดี๋ยวตำรวจมานะครับน้อง เดี๋ยวจะไปหาเด้อ อาจารย์ไก่ภูเก็ตบอกครับอุ้ยไปเที่ยว ที่เกาะสมุยมีดีอะไรนี่ครับด้านหลังเวที คุณแม่อาหารแล้วบอกครับ อุ้ยเดี๋ยวเราเว้ย ป๊อป๊อป๊อตักเขากินได้หิวเขา นี่ครับมาอยู่วงสาวหน่อยเป็นแพงกินเขาอาหารยังกระแซ่บแซ่บคุณแม่เราคิดยังกินแซ่บครับผมมื้อนี้มีเสนอเมนูยังครับผม
แกงส้มค่ะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเบื้องนี้เลยครับเด้อ
จ้า
โอ้เตาแก๊สครับผม สวัสดีครับเตาแก๊ส นี่ครับเบื้องอาหารครับ อู้ ต้มปลา ต้มส้มปลาครับ ตัวนี้ครับนี่ครับ ออมไก่ครับ เดี๋ยวจังไรไล่สดแล้วจะ เอามาจานมากินครับ มาช้าได้กินนะครับมาโอ้มาก่อนได้กินครับมาทีหลังไม่ได้กินครับผม <laughs> ประชากรหลายแล้วคุณแม่เนาะครับเนาะ เป็นน้ำยังกินแสบครับคนกับหลายยังกินกับแสบก็เลยเบิดครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งทีมงานกำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานอีกครับพี่น้อง ตอนนี้เขาอยู่ห้วยทับทันครับ อันนี้สำลุงบำรุงครับ ฉากหักฟังก็มีมองซ่อมครับ มีอะไรพังไปเอามาให้เซา <laughs> เราก็ซ่อมได้ <laughs> เอ้าลูกตักยาว่ามูก็เฮ็ดเบียกนั่งเห็นเสืออยู่ <laughs> โอ้ย ไอ้หอยจะเฮ็ดเบียกยังไงจะเวิร์ดลูกก็เฮ็ดเบียกนำ
นั่งก็เมื่อยโอ้ยคนเฮ็ดเมื่อย
นี่ครับลูกหลานของพ่อครับมูก็เฮ็ดเบียกนั่งเห็นเสือ ไอ้หอยก็น่าเกลียด เฮ็ดเวียกบ่เอิ้นลูกข่อยเฮ็ดเวียกนำ อ่ะแบกตู้บักไก่นึง <laughs> บ่เอิ้นกูเฮ็ดลูกก็แบกนำ ลูกก็เสียใจเบิด ตอนนี้งานบุญบั้งไฟครับ ไอ้ไอ้ตักเขากินได้ไอ้ยิงของแห้งๆอยู่ <laughs> ไปแล้วเลย ไปบุญได้เด้อ ขอบคุณหลายๆครับไอ้เจ้าก็มีคนมีน้ำใจเลยหาข้าวคนกินได้บุญได้ไอ้ อีอาจารย์โอเล่เจ้าเจ้ามากินข้าวแล้วเนาะเจ้าอยู่ใกล้บักตักหลาย บักตักนี่ย่าหมูให้เบียกมันไปนั่งเห็นเสื้อเลย สวัสดีครับหม่อมเสี่ยงครับ เวทีก็ตั้งแค่บล็อกหนานะครับนี่ ถึงเวลาที่จะทำการแสดงแล้วครับวันนี้พบกันแน่นอนครับทีมการสาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้ย โอ้ยมันเป็นโคตรสุก นี่แค่บล็อกหนาเขาก็ตั้งแล้ว ตู้พวกขานี่ก็กระดังขึ้นครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ยงเขาพอดียังกินแล้วพอดี <laughs> โอ้พี่กะกะ นะครับลูกตักยาบ้า ย่างเราไปเรามา ทำงานทั้งวันได้พันห้าเดินไปเดินมาได้ห้าพัน <laughs> ว้ายก็กูเฮ็ดเบียกแม่นกแนวนี่ย่างไปย่างมาดีกว่า การเฮ็ดงานเนาะครับเนาะบางเทื่อ งานนี่บ่เฮ็ดสมูอยู่แต่ว่าเวลาเอาขึ้นค่าแรง เห็นหมู่เขาเฮ็ดงานหลายกว่าได้เงินหลายกว่าก็อิจฉาเขาแม่นบ่ไอ้ กะว่าว่าโอ้ยเด็กน้อยหมู่นี่ได้เงินหลายกว่ากู แม่นบ่ล่ะน่ะ คำเว้าหลายหลาย การกระทำนี่ เออ เขาเอิ้นกุดบัดเมาดีแต่พูด อยากเป็นลูกเขยของพ่อแม่เจ้าอยากเป็นละผู้เฒ่าละผู้แก่กับนาง <laughs> ขาดองเท่าไดอีกเสียพ่อไปเอานางล้าน <laughs> สวัสดีครับนางล้านครับผม มาเปิดใจให้อายแน่ มาเปิดใจให้อายแน่ <laughs> ผมไอ้ยันผมไอ้ยันนะครับ สมมุตินะว่าเขาน่ะเป็นละแฟนกันถ้าเป็นอย่างนั้นนะเจ้าคงจะดี ถ้าเป็นอย่างนี้ไอ้ายก็คงรูปหล่อ แต่ว่าไอ้นั้นมันละบอได้รวย จะทำยังไงจะทำยังไงจะเป็นลูกเคยจะทำยังไงจะทำยังไงละเป็นลูกเคยอยากเป็นเราเคยลูกแกเจ้า ข่อยนั้นหิวเข่าวกระเกือบจะตายพวกหานังนี้มานั่งเบิ่งเซยหาเข่าหาน้ำให้ค่อยกินแน่ หาข้าวให้ค่อยกินแน่ เออเวเนฟูลไฟ กันอย่ามาเตือนมันมาจัดยะ ว่าคือนางมิดกีดีได้ เอาตักยาบังเอามายังตักยาบา
สตาร์ทสักสามทุ่มบ่เครื่องปั่น